ท่องศัพท์คำนามที่เกี่ยวกับอาชีพกันค่ะ เริ่มเลย คำแรกนักเรียน กักเซ กักเซ สังเกตดีๆนะคะ เราจะไม่ออกเสียงว่ากักคุเซอิ เราจะออกเสียงว่ากักเซ กักเซ คำที่สอง นักศึกษามหาวิทยาลัยโตขึ้นมาหน่อยนะ ก็จะเป็นไดกักเซ ไดกักเซ ไดกักเซ แล้วก็โตขึ้นไปอีกนิดนึงก็คือมหาวิทยาลัย เอ้ยไม่ใช่ เป็นปริญญาโทและปริญญาโทก็จะเป็นไดกักุอินเซ ไดกักุอินเซ นะคะ คำถัดไปคำที่สี่นะคะ ครูอาจารย์นะคะ สามารถใช้ได้สองอันก็คือเป็นเซนเซ เซนเซ เราจะมีแนวโน้มเรียกว่าเซนเซ เซนเซ เฉยๆอย่างนี้ใช่ป่ะ แต่จริงๆมันมาจากเสียงสี่พยางค์คือเซอึนเซอินะ ก็จะออกเสียงเป็นเซนเซ เซนเซ แบบนี้นะคะ ต่อไปคำที่ห้านะคะ ก็คือคำว่าครูอาจารย์เหมือนกันที่เป็นอาชีพนะ เขาจะใช้คำว่าเคียวชิ เคียวชิ เคียวจะเป็นเสียงยาวนะคะ ไม่ใช่เคียวนะ จะเป็นต้อง จะต้องเป็นเสียงยาวเป็นเคียว เคียวนะ เคียวชิ เคียวชิ ตัวเดียวกับคำว่าเคียวคาโชที่แปลว่าตำราเรียน หรือว่าเคียวจิสึที่แปลว่าห้องเรียนนะคะ คือตัวเคียวที่แปลว่าการเรียนนะคะ เอาใหม่นะ คำว่าครูอาจารย์จะใช้คำว่าเคียวชิ เคียวชินะคะ ต่อไปคุณหมอค่ะ คุณหมอแบบกว้างๆก็จะเป็นอิชะ อิชะ แต่ปกติเวลาที่เราเรียกใครว่าเป็นคุณหมอ ส่วนใหญ่เราจะเรียกเขาด้วยความยกย่อง เพราะฉะนั้นเราจะไม่เรียกว่าอิชะเฉยๆ เราจะใส่โอเข้าไปเป็นโออิชะ โออิชะ แล้วก็โดยทั่วไปก็ไม่ได้เรียกสั้นๆห้วนๆแบบนั้น ส่วนใหญ่ถ้าเราเรียกใครที่เป็นอาชีพคุณหมอ เราจะใส่น้องสั่งเข้าไปด้านหลังด้วย ก็จะเป็นโออิชะซัง โออิชะซัง แบบนี้ เห็นปะ ภาษาญี่ปุ่นมันเก๋มากทุกคน เพราะมันมีเรื่องของระดับภาษานะคะ ทำให้ภาษามันดูสวยงามไพเราะเพราะขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ คุณพยาบาลบ้าง คุณพยาบาล ถ้าเป็นคำทื่อๆก็จะเป็นคังโกฟ คังโกฟ ก็สามารถใส่สั่งได้เป็นคังโกฟซัง คังโกฟซัง แบบนี้นะคะ ก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มความสุภาพในการเรียกคุณพยาบาลนะคะ ต่อไปคำที่แปด คำว่าศิลปิน คำว่าศิลปินจะมาจากคำว่าศิลปะก็คือเกจุสึ เกจุสึ ที่แปลว่าศิลปะ แล้วใส่คะที่เป็นคนเข้าไปก็จะเป็นเกจุสึคะ เกจุสึคะ แบบนี้นะคะ คำที่เก้า คำว่านักร้องก็จะเป็นคาชิ คาชิ สองพยางค์นะคะ คะ แล้วก็ชินะ คาชิ คาชิ ออกเสียงดีๆนะ ถ้าเราออกเสียงว่าคาชิ คาชิ มันจะกลายเป็นเนื้อร้องทันทีนะ ถ้าคาชิเป็นคนก็คือคนร้องเพลงก็คือนักร้อง ถ้าคาชิจะเป็นเนื้อร้องหรือว่าเนื้อเพลงนะคะ ต่อไปคำว่านักดนตรีนะคะ เราสามารถใช้ทับศัพท์ตัว musician ได้นะคะ เราจะออกเสียงให้เป็นญี่ปุ่นนิดนึงเป็น มิวจิชัง มิวจิชังแบบนี้นะคะคำถัดไปดารานักร้องที่เป็นกว้างๆเลยนะไม่ได้บอกเพศก็จะเป็นไฮยูไฮยูฮะอิยุอุออกเสียงเป็นไฮยูไฮยูแบบนี้นะคะนักแสดงชายบ้างถ้านักแสดงชายก็จะเป็นดันยูดันยูถ้าเป็นนักแสดงฝ่ายหญิงก็จะเป็นโจยูโจยูนะดันยูโจยูดันยูโจยูนะคะคือดันมาจากโอโตโกะโจมาจากคำว่าอนนะที่แปลว่าผู้ชายกับผู้หญิงนะคะก็ใส่ตัวยูเข้าไปด้านหลังก็จะเป็นดันยูกับโจยูนะคะต่อไปคำสุดท้ายของวันนี้ละกันขอคำว่านางแบบนายแบบละกันก็จะเป็นโมเดลโมเดลถ้าเราต้องการเรียกเขาเราสามารถใส่สั่งได้นะเป็นโมเดลซังโมเดลซังแบบนี้ก็ได้นะคะเก๋ๆค่ะวันนี้ก็ถือว่าทวนคำศัพท์เกี่ยวกับที่หน้าที่ห้าสิบเอ็ดนะคะท่องศัพท์ไว้ได้ใช้แน่นอนค่ะ